เอ็กไหนเอ็กไหนลูก สะพานข้ามน้ำไอ้เหี้ยสะพานข้ามน้ำสะพานข้ามน้ำสะพานข้ามน้ำ สะพานข้ามน้ำสะพานข้ามน้ำ
ที่เรามาทำอะไรอ่ะ
อ่ะ นี่แล้ว นี่คือเหตุการณ์ที่ ขับพามา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราตื่นกันตั้งแต่ตี 5เพื่อเดินทางไปสู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เราจะไปทำอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะ โดยจุดเป้าหมายของเราก็คือ วัดขุนสมุทรจีน
ตอนนี้ครับปั่นถึง5 นาทีโดนทิ้งเรียบร้อยแล้ว ผมนำไปนู่นแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ อู้ อู้ อู้อู้ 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 ฮอเรฮูฮูฮอเรฮูฮู
ทำนาที จะรอดไหม60 โล
ตอนนี้แค่10 โลก็เหนือฮะ
ถ้า ไม่รอดก็เรียกแท็กซี่รอเลย ทำไมไม่อยู่บ้านสบายสบายวะเนี่ย
นั่นดิ อิสระไว้ กูเตะเบียร์ก่อนได้ป่ะ ดวงอาทิตย์ช่างสวยสลดสวยงดงาม เหมือนคนปั่นอยู่ด้านหลังเพราะกลมเหมือนกันเลย
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหมครับ กินน้ำไหม พักเลยตอนนี้ กี่โลแล้วเอ่ย
13 กิโล
13 กิโลกับ14 กิโลหอบแหกเลยครับ ยังถึงครึ่งทางเลยหอบ
แต่ไม่ได้หยุดเลยนะ
ลีแม่ลีแม่ ดูท่าทางจริงจัง ทำไมหมวกมันลอยไปอย่างนั้นนะ เอ้ยเอ้ยยกไปเบา โอเคเดี๋ยวให้เวลาพัก1 นาทีครับเดี๋ยวไปต่อ อุปสรรคของจักรยานนะฮะ สวัสดีครับน้ำท่วมครับตอนนี้ครับ โอ้ บอกได้บอกพี่โอ้ สวัสดีครับน้ำท่วม เอ้ย เอา ทำอะไรครับคุณกำนัน ทำอะไรครับคุณกำนัน งานบวชงานบวชน้องเต้นน้องเต้นนี่
ณตอนนี้คือปั่นมา 33 กิโลแล้วนะคะ เหนื่อยมาก ขอพักกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้หมดแรงแล้ว ต้องไถลงไปแล้วค่ะ
อ้าว ข้างในเลยครับน้องข้างในเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เข้าอยู่ค่ายทหารแล้วนะฮะ อาจจะถ่ายได้น้อยนะอาจจะถ่ายที่ริมน้ำเลยนะครับตอนนี้ก็ สมาชิกก็เริ่มกระจายตัวออกแล้วครับ แล้วก็ปั่นเรื่อยๆครับ18ถ้าผ่านนิ่งๆไป โอ้ วันนี้แค่มาก็ เกิน20 กิโลก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับวันนี้หญิง ถือว่าสำเร็จยัง เกินเป้านะ ต่อไปนี่คือพลังใจล้วนๆนะ กลับบ้านเนี่ย โอเคครับตอนนี้ หลงครับหลงกับกลุ่มจนได้ แล้วก็ตอนนี้รถหญิงยางฟึบยางแบนลงด้วยแล้วที่สุดลมอยู่อีกคันด้วยครับ เป็นเรื่องนะตอนนี้ ตึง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 
ตอนนี้คือยางแบนลงเรื่อยๆเลยนะคะ ลองสังเกตที่ล้อดูค่ะ
เหตุการณ์ที่นักปั่นต้องเจอกันอยู่ประจำนะคือ ยางแตก เลย
ตอนนี้เวลาสูบมันจะไม่แข็งเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ ที่สูบแบบพกพา เยี่ยม
นี่ครับพี่ปอป่าให้ครับ ป่าผมพามครับ ของจริง
มาทริปแรกก็ยางรั่วเลยนะคะ <laughs> โอ้รั่วรั่วรั่ว
ผมเป็นคนรัวเก่ง นะใช่ เกียร์ท่านนี่ขนาดเลย
บ้านไม่ทำมืออย่างเดียว
ไปไหนน้องสาว ไปไหนน้องสาวเออ ไหน
หน้าไปค่ะนะ
มาหน้าเออ ไปไหนเออ ไปไหนเออไปไหน
ปะยางเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อเลยนะคะ ซึ่งระหว่างทางก็จะเจออุปสรรคแบบนี้ค่ะ
พี่เรามาทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาในทางที่มันเป็นเหมือนคันนานะคะ ข้างๆก็จะเป็นแม่น้ำทั้งสองฝั่งเลยจะเป็นเหมือนคลองขุดอะค่ะ
ไม่เห็น รู้ข้างระวังยางด้วย
แล้วทางก็แบบปั่นไม่ได้อะค่ะ ต้องเข็นอย่างเดียวเลย
ต้นรถเป็นไรต้น ไม่สตาร์ทติด ตะเข็บออก
เฮ้ยเอาเรียบเอาให้เรียบเลย ต้นยังไงต่อต้น รถเป็นไรอ่ะ
ฮะ เข้ามันเข้าแหละ มันเข้าท่าอยู่มาทางนี้เข้าท่าอยู่แหละ
เหมือนอยู่ท่าเลย
ข้างหน้าทางเรียบๆเลยครับสบายๆเลย ลาดปูนเลยข้างหน้าเนี่ยนี่ครับให้ดูอะ ข้างหน้านี่ทางลาดปูนเลยครับ ครับปีประวัติเราก็เจอปัญหาครับยางไต่คันแล้ว แหมทริปนี้รวมแล้ว2 คัน นี่ครับ
จากตรงนี้คือไม่ได้ปั่นเลยนะคะ เข็นตลอดทางเลย เพราะมันเป็นเหมือนคลองตลอดยาวเลยอะค่ะ
เหนื่อยมาก
ลำบากมาก
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย
สู้ครับ
ชื่อนะ
ในที่สุดเราก็มาถึงวัดขุนสมุทรจีนนะคะ โอ้โห ลำบากมาก เดี๋ยวเราไปดูวัดข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่คือบทเก่านะครับ
ถึงเวลากลับกันแล้วนะคะ เราก็จะลัดเลาะทางไปเหมือนเด
เส้นทางธรรมชาติครับ
ิม
อะไรอ่ะ
ไปทางกลับไปทางเดิมไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาหลักกิโล มาทางเดินอย่างเงี้ย
กูเสียวยางแตกชิบหายเลยตอนนี้
ไปได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยได้แต่เสียวยางแตก
กูกายกรรมวจีกรรมเลยเย็ดแม่ม
อาสังคำอุ้ยเหี้ยหูชนเลยกู เนาะ หันมาไปไปดิ หันมาไป
บ๊ายบาย
เจอแล้ว เอ็กไหนเอ็กไหนแล้ว สะพานข้ามน้ำเอ้ยเดี๋ยวสะพานข้ามน้ำสะพานข้ามน้ำสะพานข้ามน้ำ สะพานข้ามน้ำสะพานข้ามน้ำ นี่คือขากลับครับทางก็ ทางปูนมีไม่ปั่นครับต้องปั่นทางเดิร์ดกระตกกระตกกระตกสะเทือน ครับอิ่มแท้ๆสุดท้ายก็จะเอามาออกตรงนี้อีกแล้ว พี่เดินไปแบ่เลย ให้ดูใช่ใช่ นี่คือร้านกาแฟ ที่เราต้องการนะครับ ไปยินเนี่ย โอ้น้องตัวนี้อยู่ไหนครับผม
อยู่ที่ร้านกาแฟเลิก
เรื่
โอ้ย
อ้าวจักรยานไข่ลม
ไม่ยก
ตอนนี้เรามาอยู่นะร้านกาแฟ อะไรไม่รู้เลิกเถอะพวกกูเลิกเถอะ อะไรฮะ ไม่เอาร้านนี้มือเหม็น โยโยโย
กินกาแฟเสร็จแล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้คือเราหลุดมาจากถนนที่มันเป็นคันนาแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นสะพานปูนยาวๆเลยค่ะ
ดูนี่ ไม่เยอะหรอกชิวๆ ครับ ไหนกันเอ้ยเฮียเลย เกือบตกล่องมันกดมือถือถ่ายวีดีโออยู่
ถ้าพี่ตก
ไม่ฮาเลย เป็นไงบ้างครับคุณหญิง
คุณหญิง
ความแดงไหมครับทริปนี้
ขอบจิกเลย
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเอ้ย นี่จับหล่ออย่างเงี้ยแม่ โคตรหล่อเลย ระวังระวังระวังอย่าให้เขาไปก่อน ครับวันนี้ถึงบ้านพี่ปอเรียบร้อยแล้วครับไปครับ Bike Trip Moto Channel เอ้ยเดี๋ยวนะไบกี้ Bike Channel ครับทุกคน Bike Channel Bike Channel Bike Channel complete complete Bike Channel complete Bike Channel complete
ตอนนี้ช็อตอยู่
ช็อต
งูไปด้วย
ค่ะวันนี้ครับจบทริปอย่างสวยงามให้ไป
ไฟ
เราทำเนียมของเราถ้าไปทริปไกลมาต้องกอดให้เลยเสมอตั้งแต่ทริปไหนทริปไหนครับ เก่งมากครับเก่งมากวันนี้70โลไปเสร็จแล้วนะ
76 โล
76โลเกือบ 80โลครับผมก็
นู่น
เก่งมากโอเคเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีในคลิปเอ้ยใน ปิดคลิปในรถโอเค
สรุปในรถ
เนี่ยทริปเนี่ยผมขอถามก่อนว่าผู้ที่ร่วมทริปด้วยอ่ะอย่าง หญิงกับพี่เจรู้สึกไงขอถามพี่เจก่อนเลย
feeling ดีแล้วก็ มันก็ลำบากแต่ว่ามันก็ไม่เหนื่อยขนาดนั้นอ่ะ
ถามก่อนอุปสรรคที่เจอวันนี้รู้สึกว่ายังไงบ้าง
ก็ผ่านได้ผ่านได้เพราะมีทุกคน
อืม
มีทีมมีทุกคนมันก็ผ่านกันได้ช่วยเหลือกัน
อืม
ก็เป็นอย่างนี้ให้เป็นทุกทริปแล้วกันนั่นเอง
อืม อ่ะคราวนี้ขอถามว่า มาแล้วรู้สึกไงดีกว่าอ่ะรู้สึกไง
ของเขาก็พิสูจน์ได้ว่าเขาปั่นได้มากกว่า10 กิโล <laughs> เมื่อก่อน10 กิโลนี่แบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเพราะว่าเกิดจาก
ขี้เกียจ สรุปคือไม่ใช่ว่าปั่นไม่ไหวแต่คือขี้เกียจ
ขี้เกียจนะโอเคหลังนี้คง อย่างต่ำนะ15โลขึ้นไปแล้วกันเนาะตั้งไว้ประมาณนี้เพราะว่า มันไม่ได้ยากอย่างที่เราก็ถือ
อ้าวแล้วความรู้สึกของคุณเชนนะคะ
เอาจริงนะกังวล วันนี้ขอพูดตรงๆเลยว่ากังวลเรื่องที่พาแฟนไปปั่นแล้วก็ไม่เคยปั่น แบบไม่เคยปั่นจักรยานหนักๆนี้มาก่อนเลยไม่เคยแบบปั่น80โล90โลหนักๆนี้มา ตลอดเนี้ยเรา
เคยปั่นแค่20 โลเยอะสุด
ใช่เราก็กังวลว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะปั่นไหวปะวะแต่ผลท้ายเฮ้ยรอด นี่คือเราก็สบายใจแล้วว่าว่ารอดจริงจัง กังวลเลยว่าแบบกลัวท้อแล้วก็เลิกปั่นเพราะเราอุตส่าห์บิ้วมาตลอดเลยว่าเฮ้ย ปั่นจักรยานสนุกนะสนุกนะแต่พอมาเจอลำบากเนี้ยก็เห็นสีหน้าว่ามันจะไม่ไหวเอาเจอสะพานเรายิ่งหนักเลยรถเราจอดตั้งแต่คอสะพานเราต้องย่ำขึ้นอีกอะไรเงี้ยแล้วทีนี้สะพานแบบ พูดตรงสะพานขาไปขากลับเนี่ยรวมๆแล้วอ่ะ
เออโคตรเยอะ
ประมาณ40ได้เลยประมาณ40หลังมันเป็นสะพานหลังเต่าอ่ะหลังเต่าอย่างนี้โค้งๆเลยอ่ะแล้วมันประมาณเกือบ40ครั้งในการขึ้นสะพานอ่ะนะมันเลยแบบกินแรงเยอะมาก ก็โอเคแต่ก็สนุกผ่านมาได้ถือว่าหญิงอึดใจสู้ดีแล้วเราก็ดีใจกับเขาด้วยว่าเขาปลดล็อกเราได้เราก็ดีใจแทนปลดล็อกเลยว่าเราก็ทำพาเขาทำสำเร็จจนได้อะไรเงี้ย
ก็เขามากับพี่
ไป ไปแบบต้องหน่อยเร็ว ตอนนั้นประมาณ ประจำ คลิปนี้ขอตั้งชื่อคลิปว่ากูเกลียดมึง วันนี้พบกับที่สวยงาม ไป